นี่ก็บรรยากาศหม่องไว้เก็บของเนาะครับเนาะก็สิมี พามาชมเนาะครับเนาะหม่อง พามาเบิ่ง <laughs> ของที่ใช้แล้วหรือบ่ได้ใช้ ซุมนี้ใช้ได้เบิดเนาะครับเนาะของพวกนี้ใช้ได้เบิดแต่ว่ายังบ่ได้มีคนเก็บไปใช้นะครับผม เดี๋ยวอ่า หากเขาเจ้ามีผู้ต้องการเนาะครับเนาะก็สิเอาไปเก็บไปใช้ครับผม ลางหม้องก็หญ้าขึ้นเบิดแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> หญ้าขึ้นท่วมเบิดครับพู้น แต่ใช้ได้เบิดครับผมเบิ่งท่อเบิ่งเหล็กเบิ่งไม้นะครับเนาะ ทางนี้สิเป็นโรงซ่อมเนาะครับเนาะ โรงซ่อมโอ้มันสะท้อนแสงเนาะครับเนาะบ่บ่บ่เห็นนะครับผม สะท้อนแสง ตัดแสง นะครับผมสิเป็นพวกโรงซ่อมเนาะครับเนาะ ซ่อมพวกอุปกรณ์นะครับผม พวกอ่าเครื่องเจาะตัวนี้สิเป็นเครื่องเจาะเสาเข็มนะครับเนาะ เจาะเสาเข็มน้อยบ่ใหญ่นะครับเนาะแล้วก็เครื่องเจาะไอ้ อ่าอ่าปั๊มซีเมนต์นะครับผมปั๊มซีเมนต์ ก็สิซ่อมสิแปลงครับผมพังก็เอามาซ่อมนะครับผม นี่ก็เป็นมีป่าแหน่เขาเจ้าบ่ได้มาถางครับผมใช้ได้เบิดเด้อครับพี่น้อง นี่ล่ะหม้องบ่าวหยัดเฮ็ดงานนะครับเนาะ ใช้ได้เบิดครับผม เนี่ยอุปกรณ์ซุมนี้มันเป็นพวกถังถังซีหมอกซีเมนต์ ถังซีเมนต์จั่งซี้ก็ใช้ได้นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆนะครับสิเอามาเก็บไว้นี่ เวลาเราต้องการก็สิ ใช้จั่งซี้ก็สิเอาออกเนาะครับเนาะเอาเก็บออกบันไดครับผมบันได บันไดหลายครับผมเก็บไว้ แต่บ่ทันได้มีผู้เอาไปใช้เนาะครับเนาะ ถ้ามีคนเอาไปใช้เพิ่นก็เอาออกไปขัดเนาะครับเนาะไปขัดไปทำความสะอาดครับผมไปตกแต่งให้มันดี อ่าทาสงทาสีใหม่เอี่ยมคือเก่าครับผม <laughs> เป็นจั่งซั้นเนาะครับเนาะพู้นไกลๆพู้นก็ เพิ่นก็ก่อสร้างเนาะครับเนาะเป็นงานก่อสร้างครับผมก่อสร้างเฮ็ดไอ้ ทางรถอ่าเฮ็ดอ่าสถานีรถไฟเนาะครับเนาะเฮ็ดสถานีรถไฟครับผมหม้องเครน ทางย่างตึกสูงๆพู้นล่ะครับผม ก็สิเขาเจ้ากำลังก่อสร้างเนาะครับเนาะ แต่อันนี้บ่าวหยัดก็นอน พักอยู่นี่ล่ะครับผม สิล่ะชีวิตเมืองนอกนะครับเนาะนอนพักนอนไสนอนไสก็นอนได้ครับผม ขอแต่บ่ให้มีฝนรั่วเวลาฝนตกมาเนาะครับเนาะ ขอให้แต่ว่าเราร่างกายอ่า สำบายนะครับเนาะบ่เจ็บบ่เป็นก็ถือว่าโอเคเนาะครับผมเพราะว่า เรามาเฮ็ดงานต่างต่างแดนเราก็ต้องรักษาสุขภาพครับผม รักษาสุขภาพเราบ่ให้มีเป็นไข้เป็นหนาวเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นไข้เป็นหยังมาก็สิลำบากแต่ว่าก็ ทางอ่า บริษัทหรือทางบริษัททางรัฐบาลเพิ่นก็สิมี มีอ่านั่นให้สวัสดิการให้เนาะครับเป็นหวัดเป็นไข้อยู่บ่อยู่ดีสำบายก็ไปหาหมอหาหมอเนาะครับเนาะมี มีรถคอยบริการผู้ใดเป็นก็ได้ ก็มีมีสวัสดิการเพิ่นก็ให้ดีอยู่ครับผม ขอแต่เราก็ เทกแคร์สุขภาพร่างกายเรานำแหน่เนาะครับเนาะ เราสิไปปล่อยปละละเลยก็บ่ได้แม่นบ่ครับผม ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับโง่มาใส่สิ่งของเรานี่ครับผมนี่ หม้องหน้างานนี่ครับผมทางพู้นแม่นเบิดครับผม เป็นอยู่นี่เป็นที่เก็บของใหญ่ครับผม หลายคนหลายเฮ็ดนะครับเนาะ บ่าวหยัดบ่ได้เฮ็ดอยู่นี่หรอกครับผม บ่าวหยัดออกไปเฮ็ดทางนอก บ่าวหยัดไปเฮ็ดงานทางนอกนะครับเนาะ เวลาสิเอาของก็ค่อยเข้ามา มีเวลาก็เข้ามาเอาของมาเอาเก็บ อ่า อยากได้หยังลางบางเทื่อก็มีบ่มีเวลาว่างจั่งซี้ก็สิให้เขาเจ้ามาเอาให้หรือโทรให้เอารถเอาไปส่งเนาะครับผม สิต้องการหยัง บ่าวหยัดสิบ่ค่อยได้เข้ามาครับผม หาเวลาว่างยากเนาะครับเนาะ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับนี่ บ่าวหยัดก็ได้ ว่าสิว่าอยู่จั่งใดบ่เห็นจักเทื่อ นี่แหละครับผมหม้องบ่าวหยัดอยู่รกรก <laughs> รกแหน่เปลี่ยนนำนี่อยู่นี่นะครับเนาะ เออ รก บ่แม่นรกป่ารกเมืองรกสิ่งรกของซื่อนะครับเนาะ เพื่อ อ่า เฮ็ด เอ่อ ของเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะก็ธรรมดานะครับเนาะ ก็สิมีรกมีเหื้อแหน่ มันบ่แม่น เอ่อ โรงงานเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้มันเป็นสโตร์ครับผม สโตร์เก็บของ เก็บไปครับผม รถก็แก่มาแล้ว เบิดแก่ออกแก่เข้า ผู้เก็บสงสัยสิบ่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อก่อนบ่าวหยัดก็อยู่นี่นะครับ อยู่ทางในนี่ล่ะ เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะครับผม เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่ บัดนี้เพิ่นให้ออกไปทางนอกนะครับเนาะ บ่มีผู้พาคนเฮ็ดทางนอก เพิ่นก็เลยให้ไปเฮ็ดทางนอก ก็เลยได้ไปอยู่ทางนอกนะครับ พู้นนะครับผม สระน้ำ <laughs> ทางนี้เป็นสระน้ำ เป็นกองดินที่เสียแล้วนะครับเนาะ ที่เพิ่นกำลัง อ่า เฮ็ดไอ้ผสมแล้วก็เอาออกไปถิ้มนะครับเนาะ เออ ก็สิมีรถมีลามีทั้งรถใหญ่รถน้อย รถใหญ่ก็หลายคันอยู่ครับผม แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปจอด อ่า ทางใช้งานอื่นนำเนาะครับเนาะ บ่ได้มาจอดอยู่ทางนี้เบิดครับผม นี่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นถังล่ะ ตัวนี้สิเป็นถังบำบัดน้ำเนาะครับเนาะ บำบัดน้ำเสียครับผม เวลาปั๊มน้ำใช้ อ่า อ่า ปั๊มใหญ่ใหญ่เนาะครับเนาะ ปั๊มใหญ่ใหญ่ปั๊มใส่ในถังตัวนี้ แล้วก็สิมีเครื่องปั่นบำบัดน้ำเนาะครับเนาะ ให้เป็นน้ำดี เอาถิ้มลงคลองลงนั่นนะครับเนาะ ลงคลองลงห้วยลงคลองนะครับผม ถ้าบ่มีตัวนี้บ่ได้นะครับเนาะ ต้องมีให้มีตัวนี้ นี่ครับผม เบิ่ง เบิ่งตัวที่ปั่นครับผม <laughs> ปั่นแล้วปั่นน้ำเนาะ เป็นหมุนหมุนหมุนใส่เครื่องพู้นนะครับผม บ่น้อยน้อยนะครับ ตัวน้อยน้อยก็เป่าให้เป็น อ่า เป็นน้ำดีนะครับเนาะ ออกไป เพื่อความสะอาดสะอ้านนะครับเนาะ น้ำให้น้ำสะอาดครับผม ต้องมีตัวนี้นะครับเนาะ อ่า น้ำที่เป็น อ่า คล้ายๆกับเป็นตมนะครับผม เป็นตม เป็น อ่า ดินซะส่วนมากนะครับ เป็นตม เป็นดินซะส่วนมาก เขาเจ้าสิเอาลงใส่นี่ครับผม ปั่นสิมี อ่า อีกตัวหนึ่งเทิงๆนะครับว่าเป็นพัดลม เป่าเนาะครับเนาะ เป่าแล้วก็ปั่น อ่า พอเป็นนั่นแหน่ มีน้ำแหน่ก็สิออกมาทางนี้ล่ะครับนี่ ปั่นไปก็รวยรวยลงมา มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ บ่มีแต่ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นส่วนประกอบของไอ้พวก เอ่อ บำบัดน้ำเสียนะครับผม ก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับเนี่ย เอามาวางหยองกันไว้นี่ล่ะ <laughs> บ่ได้ใช้นะครับเนาะ อ่าครับผมคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่นะครับเด้อขอบคุณครับ